ก็ผมสิว่าพ่อค้านเหมือนอย่างนี้ไอ้นกว่าอ้ายมื้อนี้พ่อใหญ่เอค้านอีกแล้ว
ไม่รู้ว่าไงวะนี่
บ่ มันเที่ยวยางไปหาผมมื้อใดมื้อใดพ่อสั่งบอกว่านก
เล่นยาวเลยเด้อว่าติ
ลำเล่นเล่นยาวเลยเด้อสองช่วงเลยไม่ปะพ่ออันอ้ายอ้ายเบิ่งพ่อใหญ่อันนี้ค้านอีกแล้วว่าซั่นมันว่า
นกได้เขียนใส่มือใส่หยังมันก็จมไปเด้เว้ามาได้เขียนใส่มือได้อันเขียนใส่กระดาษขึ้นไปจังซี่นะจับจูด
เออ
มึงเด้อพี่น้องพี่น้องแกล้งกันเนี่ยเอาความเอาความจริงมาเปิดเผยเลยเนี่ย
เพิ่นจมเด้ อีหลีอีหลีอันนี้อีหลี
โอ้ซื่อๆดอก
เราเป็นคนรับผิดชอบงานดีคือหยังนี่
เออสุกะเว้าหม่อง
เที่ยวเที่ยวหนึงเนาะ
สั่งสรรค์เนี่ย
แม่ยิ้มแล้ว
สิมาแกล้ง
เรานอนหลับเรานอนหลับบัดนี้ฮอดฉากแม่ยิ้มสิขึ้นเพลงเต้ยขึ้น
อืม
แม่ยิ้มบ่ขึ้นอันนี้นอนลูกโป่งงปังงังใส่หัวม่อนนี่จังแล่นขึ้นแทนแม่ยิ้ม เอาอย่างมันคือว่ามันแฉกเจ้าเจ้าสิไปร้องจังได
ออกไป ออกไปหน้าเวทีแม่มันนี่กูสิว่าไปจั่งใดเนาะ
ก็นั่นแหล้ว เจ้าก็ ความสามารถเฉพาะ
ไอ้ เดี๋ยวอีกมือหนึ่ง
ผมก็ยอมอยู่ดอกเว้ย
อีกมือหนึ่งน้อย ลงฉากมา มึงเหมือนฉากกูอายกินข้าวแน่เด้อ ไอ้อันสิกินข้าวความมึงพะนะมันก็มีแคบหมูกับแก้วเนาะ
เออ เออ
มันนกนี่คือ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 นกเหมือนฉากนี่ก็ไอ้ไอ้บอยแล้วเหมือนก้อนนก
อืม
อืม
บัดนี้นกก็เลยลงมาเปลี่ยนสูตรแล้วนกได้แบบปุ๊บ ไอ้ไอ้กินข้าว
ลูกลูกเตียวเนี่ย
เปิดเงินมาก็ใส่หัวม้อนใส่หัวม้อนใส่อันนี้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
เออ คือคือเป็นจังซั่น
นกกับปล่อยแล้วดิเราก็ใส่หัวจนแล้วเลยดิใส่หัวแล้วใส่ล่ะสุดสุดมาสั่น เอาเจ้าสิแต่งตัวไปใส่ เอาเดี๋ยวเบิ่งหน้าข่อยข่อยมาสวดเจ้ากินข้าวแหม่ใช่ไหมสิเอาตีมาเจ้าก็ถอดหัวข่อยก็ขึ้นนี่
คือเป็นดูเนาะ
บ้านอนดีดีตัว เที่ยหนึงเนาะ <laughs> เรียน เรียนเรื่องคำสีแม่มาปีแรกก็บ่ทันได้ลำเด้คันลำเรื่องคำสีอ้ายสิย่างออกนำแม่นจักรพันธ์มีฉากหนึ่งอ้ายสิได้ออกไปเตยก่อน
เออ
ฉากนั้นมันสิเป็นเพลงอัน กุหลาบแดง
ครับ
กุหลาบแดงเนาะนักดนตรีก็ลงศูนย์พาม อ้ายก็แล้วฝนตกโหยห่วยมันก็บ่ถูกที่ เอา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 ไหมเนาะตั้งหลักไหม แล้วฝนตก
ก็ยังมาถึง
มันจะถึงไหนมันคนคนละเสียงยิ่งคิดพ่อเอ้าฉากนี้กูร้องเพลงอย่างน้อเนาะอาจารย์อาจารย์ฉากนี้เพลงอย่างบ่เลย อาจารย์นักดนตรีดึกดึกมือดึกไม่กองใส่พุ่นหรอก อืม
ตัวมากมากไอ้บอยบางนึงที่แบบว่า
เออมีอันนี้แนวมักมันมานี่
ได้ แมนครับแบบว่าที่ที่เราแบบ เบิ้งเราเป็นไอดอลเลยบา
มันสิเว้าดีแต่ที่แรกซื้อดินี่
<laughs> ถ้ามึงถ้ามึงบัดตบท้าย
ไม่อันนี้พูดความจริงที่บอยที่บอยจะเป็นคนมีสปิริตในการแสดงสูง
เออเอา
ครับ
อันนี้เนื้อล้วนๆบ่
อืม
แมนไอ้บอยซิมี่สปิริตในการแสดงสูงมากๆเพราะว่า อ่าฝนตกจังสิ หมู่เขาสินอนดิแต่บอยศิริชัยนี่ขึ้นหัวเอไปเลยเอหัวเอยังไปขึ้นแบบว่า
อืม เตรียมพร้อมตลอด
พร้อมที่จะขึ้นทุกสถานการณ์
ย่านบ่มีผู้ออกเด้
แมนครับ
ย่านบ่มีผู้ออกคันบ่มีผู้ออกก็คือคิดว่าเจ้าของสิได้ออกก่อน
มาเลยมาเลยมาเลยมีมือหนึ่งมือนั้นรู้สึกว่าสิเด่นอยู่อันสุรินทร์นี่แหละ เพิ่นก็ขึ้นหัวขึ้นสุดเอไปหมู่เขาบ่ได้เขียนคิวอยู่แต่ว่าเขียนแล้วคือบอกไงว่า
เตรียมพร้อม
ผมหยุดเมื่อไหร่คือเราขึ้นทันทีเลย
สุดเลย
ว่าแต่ฝนเศร้าอายค่อยง่วงไป
<laughs> ใครอยู่ใครอยู่ยังแต่งตัวอยู่
แต่กดตั้งใส่สุดเพชรไหมแต่กดตั้งใส่สุดเพชรแต่นอนหลับแต่ว่าเพิ่นนอนหลับแบบสบายใจนะเพิ่นว่าเพิ่นใส่สุดไปแล้วตื่นขึ้นก็ขึ้นสิขึ้นเลยมาต่อไป
ไอ้มัก ไอ้มักมอง เราแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเก่ง
แมนครับ เก่งเก่ง
ครับ
ก็คือสามารถเล่นแทนได้เบิด
ผู้ใดตกฉากจังซี่เราขึ้นไปแท่นรถเราสิไปแต่งคำเว้าอีหยัง
เจ้าไม่เห็นแม่ยิ้มเจ้าไม่เห็นติมื้อไหนแม่ยิ้มบ่ได้ขึ้นเราขึ้นแทนแม่ยิ้มเนาะ
เอาเองก็ <laughs> ก็นั่นล่ะ ก็นั่นล่ะ
อืม
ขึ้นไปเราสิไปว่าจังไดเฮาก็ซ้อมเนาะว่าเราสิเฮ็ดจังไดเนาะมันบ่แม่นฉากเรานั่นเราสิเฮ็ดจังไดจังซี่แม่นเราก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้จังซี่แม่
เออ ครับ
มื้อ
นี่ล่ะเราเก่งหม้องนี้
มื้อนี้มันต้องเอา เลียนแบบพวกลิเกมาเล่น
อืม
คือบางทีเขาบ่ต้องเรียนฉาก
ครับ
บ่ต้องเรียนฉาก
ผู้ใดพร้อมคือออกเลย
เพราะว่าฉากนี้กุมารกุมารบ่พร้อมปุ๊บ
ออกแท่นออกไปแท่นกันได้
ออกไปอีกก็ได้ว่าเขาสิไปไสมาไสมันอยู่กับปากเขา
อืม โครงเรื่องเอียงเราก็เฮ็ดออกมาให้มันต่อไปฉากต่อไปได้จังซี่นะครับผมก็งงอยู่เอาโอ้เราคือเก่งเลย
เออ
เก่งเราเก่งเราเหียนคักเด้บ่อยเราแต่งก่อนล้ำแหม
หึ
ใส่คำใส่คำบ่ถูกเด้อ
มึงลำนำได้บ่
ฮะ ได้ให้เป็นพระเอกคุณเด้อเรื่องนั้น แต่ว่าได้เรียนสองมือนี่ละ
อืม เรียนสามงาน
อืม เก่งครับคุณเนี่ย
ปานนั้นจมเนาะ ว่าอ้วนว่าหยังเนาะ
เอาแต่
ว่ากินอยู่นี่บ่เซาจักเทื่อเลยแต่แต่มาฮอดปานนะ
แต่
อันนั้นจมว่านกอ้วนอ้วนย้านใส่ชุดบ่งามจังซั่นจังซี้ ว่ากินบ่
เอาเราของพระทักษิณนี่ล่ะ